โอ้ย
สวัสดีจ้า <laughs> ปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุภาครับผม
อันนั้นไหวงามๆคือแม่อสมทางเพิ่นว่าโอ้ยพะนะ
อบรมมาดีครับพี่น้อง มื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้องสิพาพี่พาน้องยาเอื้อยยาอ้ายสู่คู่สุคนล่ะครับไปใส่แงบครับพี่น้อง
อัน ใส่แงบจ้ะ
อันนี้
แงบอันเพิ่นฝากมาให้ตาปีไก่
คุณหยังเกาะ
คุณธนทรจ้ะ
ปีกายบ่
ธนทรแม่นเฮาปีนี้ก็
ปีนี้ล่ะ ช่วงมันแล้งๆอยู่เพิ่นฝากมาให้
ติปุ้ย
นี่แหละครับแงบครับพี่น้อง ซื้อมาครับ
นี่อันนี้เพิ่นอันฝากมาใหม่ๆนี่จ้ะนี่ผู้ละอันถุงกับปูรุ่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อพี่น้อง
อัน ผู้รุ่นผู้ละอัน อันนี้ปลาเค็งครับเหยื่อมันครับพี่น้อง
คุณธนทร
เหยื่อสิเอาปลาเค็งครับไปเฮ็ดเหยื่อ
บ่หลายปานใดนี่
เอาใส่อันละตัวสองตัวมันยินเสียงแทดๆกบก็บินกบบินบัดน่ะกบก็เข้าคือเก่านั่นล่ะ
รอบสิ่ง
รอบซิ่งครับพี่น้อง
เข้าได้ทั้งสองทาง สิเข้าทางใดก็เรียกเอา
อันนี้มีอยู่6อันครับพี่น้องรอบซิ่งสีดำ8ติ
แปด แปดสี่อันร้อย
โอ้ 4อันร้อย5อันร้อย
ห้าอันร้อย
บ่ได้ร้อยของเพิ่นดอกพี่น้องมันโคงจองกันซื่อๆ
เว้าไว้ซื่อๆดอก
จั่งใดก็ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องฮอดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะมื้อนี้
เพราะว่าคันรอบคันแงบนี่ต้องใส่หลายๆอันคันมีเหยื่อเด้พี่น้อง
เนี่ย
อันลุงเราก็ใส่แต่อันปลาแดก
ไปลองเบิ่งห่ามันเข้าจักตัวสองตัว
ลองเบิ่งหาเที่ยปลาแดกอันหาเที่ยอันปลาเข็งเราบ่พอเราก็สิเอาปลาแดกคือลุงล่ะปลุกบักใหญ่ตั้งอยู่เถียงนา
ลองเบิ่งซั้นล่ะเหม็นก็เหม็นติ
นี่อันนี้ มาใหม่ๆจ้ะ
แนวใส่ปลาครับเพิ่นฝากมาใหม่ๆฝากมาฮอดมื้อนี้แล้วครับพี่น้อง
ไป
เต็มคันรถเลยมื้อนี้ พอดีเจิมรถใหม่ครับบ่าวปุ้ยออกรถพ่วงใหม่
รถพ่วง ออกรถพ่วงจ้ะ
ไปนำกันครับพี่น้องใส่แงบออกตรงทงลงทาพู้นล่ะ
นั่นน่ะพี่น้อง ได้ซาเล้งไหมก็อยาก <laughs> บ่ทันได้คล่องวันไหน เนี่ยมันสินั่นขี่เข้าป่า
ว่าแต่แม่
<laughs> มันบ่ทันได้คล่องเนาะ ขี่เข้าโคกเข้าป่าไปพี่น้องบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า บ่หันกับฝนตกไอ้ปุ้ยไปหาปันลูกอยู่อันในอัน พุ่นล่ะพี่น้อง ในอำเภอ ฝนตกแห้งพะนะ
ไปทางไหนก่อนไปทางโค้งให้ก่อนบ่
ฮะ ไปกองไห้สิ
ไปทางโค้งแก่
ไปกงให้ก่อนเปียงให้ปุ้ยปะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งเขาถอกน้ำ เขาอัน เขาเหนียวดอจ้า ช่วงอันไป เดือนตุลาต้นเดือนนั้นพฤศจิกา ก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง ยังไม่เกี่ยวเขาซอยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เขาบ้าถนอมละจ้า เอาลุง
มีฝาท้ายบ่นั่น
ไหน
ฝาท้าย
มีหน่อยๆซาเล้งถามกันรถพ่วงถามกันพี่น้อง
อันฝาท้ายมันทันได้มี พ่วงถามกัน
ไปเอามามื้อนี้ติ
แต่มาเพิ่นว่าหาอั่นเอาข้าวไปขายไปหยังจั่งซี้มันจั่งสิบ่อั่นปัดแหมหม้องนี้ก็กว้างอยู่ขานี่นี่
เออ เออ เออเออเออได้อยู่
อันฟ้าวไปเอานำเพิ่นไฟท้ายเพิ่นทันได้ติดให้อยู่
<laughs> เพิ่นอันติดๆเอาไปนี่ยามนั้น
ติดเพิ่นบอกติด
โอ้เพิ่นสิขึ้นมาอยู่
เออ
จอนี้เลยปุ้ย
ข้าถามว่าเอารถพ่วงมาแต่เหิงพู้นน่ะ
<laughs>
ขี่บ่ทันได้แข็งพี่น้องเอ้ย ไปลองเบิ่ง
ค่อยเป็นไป ออกรถใหม่ก็สิพิเศษแน่พี่น้อง
อืม
กะไอ้ไก่ไปใส่เบิ่งก็ถามเนาะ โอ้ออกรถพ่วงไหมติ
ว่ามัน10ล้อ
น้ำบ่ทันได้เต็มสาอยู่เด้พี่น้อง ว่าสิดูดใส่ ว่าสิดูดอันน้ำอัน อยู่งานหน้าอันเขาดอเฮานี่ล่ะจ้า พาพี่พน้องเบิ่งเขาคักๆปีนี้สิได้กินได้เกี่ยวได้กินข้าวใหม่อยู่ติพี่น้องเอ้ย ปีกายห้องนี่บ่ได้พ่อ จักสอบห้อยปุ้ย ห้องนี่แหม7 สอบ ปีกายนี่มันแรงเนาะพี่น้อง พายุอันโพดุลมาเที่ยวเดียว คือไปอาดลาด น้ำไปบ่มีอันฝนมาอีกจักเที่ยนี่มันเป็นน้ำนมเลยเด้จ้านี่ กำลังสิกองเริ่มกองเริ่มหยัง นี่ถอกก้อนหมู่ล่ะ อยาก เลี้ยงอันนี้ก็ห้องก็ถอกจ้า ปีนี้ย่านนั่น
ไปมาสิคำเฮา
ย่านเขาบ่ทันน้ำเลยใส่แตะเขาดอพี่น้อง ไป
จก
เอาบ่จกกันไปหยัง
ไปแต่งหม้องหา
ที่ถากออกมันบ่หาแต่หม่องมันหก เอาหม่องนี้เนี่ยเปียงไอ้ปุ้ยแก่ๆสาเฮานี่ เห็นมันโดดอยู่เด้
กบก็สิอยู่สานี่ล่ะ
อยู่รอนี่ล่ะเอามื้อนั้นข้อยเห็นมันโดดอยู่รออันน่ะตู้กับข้าวในตำนานเฮาแหม
คือเปลี่ยนแท้หม้องนี้
ใส่
อืม
ก็นี่ล่ะหม่องมันสิขึ้นมาเอาแต่ง ถากออกเฮา หม้องเราสิใส่เด้อพี่น้องหม้องใส่แงบใส่หยังเราต้อง เฮ็ดออกกันให้มันแปลนๆจักหน่อยกบจั่งสิเหลียวเห็น เหลียวเห็นนั่น แล้วก็มันก็ได้ยินอั่นเสียงอั่นปลาดิ้น
แรดแรด
<laughs> ลางหม้องเพิ่นก็บ่เอาปลาเดะเพิ่นก็บ่เอาปลาเข็งปลาหยังบ่ได้ นั่นเพิ่นก็เอาปลาซิวปลาหยังไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องฟักม่นๆ เอาปลาแดกไปจั่งซี้หั้นมีกลิ่นแหน่ก็ แฮ่งดีเดะ <laughs> เอาทาปากแงบไว้
บ่แต่ไปแดกมาอันใดมีกินก็ทาปากแงบโลด
<laughs>
ตัวใดเข้าบ่ได้ก็เดะแต่ขาเขาก็มีดอกก็พา
เอา เอิ้นน่ะ
ตกอีหลีต้วยปาก
จั่งซั้นแหล้ว
อืม
<laughs>
คักขนาด
เว้าไปไสก็บ่ลืมข้าวน้ำซ้ำปลาดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้ <laughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่ติ เห็นว่ารถใหม่ก็บ่เอาลงเนาะ
ปลา สามตัวเพราะว่ามันแยกมันหลายอันพี่น้องปลามันน้อย
เอาตัวซื่นๆได้เนาะ อันละสาม
แม่น
หารกันลงโตบ่ล่ะไอ้ปุ้ย แงบมันมี10พู้นเดะ เฮาใส่หม้องอันนี้เด้อพี่น้อง อันกบโดดลง แม่นให้มันเรียกทางเข้า
แม่น
เอาน้ำเข้ามาเอาเจาะ
ขึ้นมาก็มานั่งตัวปูด
แม่นบ่ทางนี้อั่นขี้ตมอัดปล่องเข้าแล้วนี่
เข้าทางนี้บ่ได้ บ่อัด
เอาอัน น้ำให้มันท่วมอัน หม้องปากนำให้ปุ้ยหม้องปากอันลอกนำ
หือปลาออกแล้ว
บ่ต้องปกหลายดอก กบสิบ่เห็น ไอ้ปุ้ยปกหลายยาวแหมปุ้ย บ่ต้องปกหลายนิดเดียวพอ
มันจะบ่ได้อายกินติปกน้อยๆ
เอ้ย น้อยๆมันสิบ่เห็น ได้แงบไหมย่า ย่าตู้เขาเมียในบ้านแล้วพี่น้อง
เอาไม้เสียบไว้นำห่ามันกบมันบ่พาไป
อาเทียมมันถึกตัวใหญ่
แม่น
โอ้ ไม้ก็ซะมาแต่มั่นคงแท้ปุ้ย
แม่ค้าเกษตรเรานี่แหละ
เอาอันสิ่งรอบข้างนั่นล่ะติ
แม่น
ไอ้เอาไปดันหม้องมันป่องมันสิเข้าเลยล่ะ มันสิดันเข้าบ่ได้ เอาละซะมันล่ะเรานำหาเอาก็ได้ดอก
อืม
เป็นหยังดอก
จักหน่อยนะครับ ไป
เอามันสิบ่เหลียวเห็นเด้ปุ้ยห่าเที่ยกบเต้นมามันสิ
เห็น ตามีเศษเห็นนะ
ห่าเที่ยปลาบ่ดิ้นจั่งซี้แหม
ดี
ไปไปหม้องใหม่ จั่งใดปุ้ย
โอ้ยแก่นี่
ไว้แก่นั้นติคือบ่ไว้หม้องนี้หม้องจั่งซี้แหม ไว้เห็นมันโดดอยู่ซื่อนี่ล่ะเห็นในอยู่ใต้ตู้กับข้าวเราแต่งหม้องหั้นก็ได้ไอ้ปุ้ยอะ เห็นมันโดดอยู่หม้องใดก็เฮ็ดหม้องหั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าอั่น แต่เก่ามันก็ ปุ้ยเอาแนวสักดันไว้ทางนั้นแหน่เด้อเพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่เด้ปุ้ย มันมักขึ้นมาอยู่จั่งซี้ล่ะ มาบัดใดก็โดดตุ้มลงอยู่ เอาแนวดันทางใต้ไว้นำ
ไป
หม้องใส่สีแปลนๆจักหน่อย มันก็สิเหลียวเห็นง่าย ไหลลงไปดิ้น เอาซักไว้อีกแหน่ปุ้ย เห็นมันโดดตัวใหญ่อยู่เด้ห่าเที่ยมัน
นี่แท้ๆลงงุ้มเอาไปตัว
<laughs> แต่ว่าก็บ่แน่ดอกห่าเที่ยมัน บ่ลง มันบ่อั่น
เอา
เอาก็คือสิเอาไม้น้อยคักแท้ปุ้ย
มันบ่กล้าไปดอก
มันแม่นบ่บุ
แม่น เอาขอฟองนี่เด้อสองอัน
นั่นติแนวปก
นี่ครับ
แนวปกคักหลายมันสิเหลียวบ่เห็นเนาะ
ไป
บ่ต้องปกดอกเนาะไอ้ปุ้ยเนาะ
ที่เหลือบ่เห็น
มันสิเหลียวบ่เห็นไป
ไป
<coughs> พี่ไหลปลาเข็งก็ตัวใหญ่เติบอะเด้อนี่บ่อนบ่แบะบ่แบะอยู่นี่
อุ้ยไปเสียงบ่อนนะ
<laughs> ตัวใหญ่เติบแล้วจ้ะเออมันได้กินแต่หัวปวกเนาะ บรรยากาศช่วงแลงจ้ะ หาอยู่หากิน หลังจากเอาอั่น หาหญ้าหางัวไปไถงัวแล้วเด้อพี่น้อง งัวก็อยู่พู้นจ้ะ ผูกอยู่ทางกกแต้ ห่วงข้าวห่วงน้ำ เราอั่นใส่ข้าวดอหลายเติบเด้อจ้าปีนี้ ทางนี้ก็ข้าวดอ เริ่มถอกเริ่มหยัง ว่ามันสิบ่ได้กินพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยวังมันแล้งวังหันแม่มันมีแต่หญ้า นี่ก็เขาบ้าวถนอม บ้าวถนอมปากแปรจ้า ปะเฮาก็เริ่มใส่อีกหลังที่สามจ้าเนี่ยกกให้เฮา เฮ้ยปุ้ยบ่เข้าไปใกล้ได้บ่ ไอ้ปุ้ยอยู่หม้องหันมันมีแมงบงหลายแหม แม่วันศิลป์ย้านแมงบงจ้ะขี้แมงบงเต็มอยู่ อั่นพื้นขี้ดิน บ่สู้คือกันเด้พี่น้องมีแนวย้านอยู่คือกัน
ออกมาทางที่มา
ปุ้ย ไอ้ปุ้ย มาหันนั่น ก้นให้พี่น้องคัก
มันก็หลายอยู่เดะกบ
มันโดดหลายอยู่
มานั่งยามมื้อแลงนั่งเข้าเม้าขี้มิ้วนำหมู่นี้
มันโดดหลายอยู่เด้ อยู่รอนี่ มึงซื้อนี่อั่น
ได้สามตัว
ย่าน้อยตอนละมาอั่นสาม
ไปไปทางพู้น
เขาเราก็งามอยู่
ไปอีก
โดด
ยามมื้อแลงยามมื้อนี้ก็มีกบ
อุ้ยพุ่น
พู้น
แล่นบึ้มบึ้มไปพุ่น
ไปหากินทั่วทีปล่ะกบ
แม่น ยามนั้นเราจั่งใส่เบ็ดเอาเนาะไอ้ปุ้ยเนาะ ขี้ไก่เดือนก็หายากยากพี่น้อง เพิ่นบอกว่าลองเอาผงซักผ้าเอาซันไลต์ไปหดขวยหดหยังมัน ก็ลองไปแล้วจ้ะมันหั้งบ่อั่น มันบ่ขึ้น ลองสวนซุอย่างแล้ว มาเด้อพี่น้องมาใส่รอบสิ่งมาใส่แหยบนำกันจ้า มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้ามันสิได้บ่พอได้ป่นได้แจ่วบ่ พอได้อ่อมบ่ให้บ่าวปุ้ยจุผักกินนำบ่ ไป ใส่อยู่รอสาบ่าวถนอมพี่น้อง น้ำสาก็เต็มหม้อกอกอะ วันนี้เราไปแก่ทางนี้เด้อพี่น้อง หาอยู่หากินตาม วิถีชีวิต แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง เพื่อลดรายจ่ายเรา นี่ละหม้องเป็นแปลนทางอั่น เฮ็ดหยังไอ้ปุ้ย
อิหยัง
โอ้นก บูควักๆไป
นี่มันกบใหญ่ นี่ติดตะเวนแท้
<laughs> คือสิคักสิแหน่แท้ติ อากาศสดชื่นดีอีหลีเด้พี่น้อง นกก็หากินปูกินปลานำมัน ทางน้ำไหล
เอาแล้ว น้องเอ้ย มีอยู่สองอัน
อิหยัง
บักหอยแม่น้ำคือหยังธรรมชาติ
เหลืออยู่สองตัวติ
บ่
ปลาเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใด
อีกแงบหนึ่งพอดี
เอาเราแงบอยู่หันเฮาเดี๋ยวเฮาลองเอาปลาแดกคือลุงเอาใส่เบิ่งบ่
บ่ได้
เอาไปใส่ทางกกแต่เนาะ สิลองเบิ่งว่า อันปลาเป็นกับปลาตายอันใดสิกินดี โอ้ผักโหมเห็บแม่ปุ้ย พูดไหม ผักโหมเห็บเอาไปให้เป็ดกิน ตะกี้เห็นนี่แมวอันให้เป็ดกิน ให้พี่น้องเบิ่งผักโหมเห็บ จ้ะ ผักโหมเห็บมันก็กินได้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่านี่มันสิแก่แล้ว เป็นยอด กินกับตำบักหอกบักหุ่งกินได้จ้ะ เดี๋ยวมื้อใด จั่งสิมาเอาดอกหลายคักพุ่น เขาก็ม่านแล้วเด้พี่น้อง กำลังเริ่มสิถอกจ้า เขาก็ถนอมก็งามหลาย กำลังยิงแขวเนาะภาษาบ้านเฮา เขากำลังยิงแขว ได้ไป นั่นติไม้เต็งไว้
นั่นแหละ
เออ มาเด้อสิเข้าก็มาเข้าเด้อกบเอ้ย สิเว้าสู่พี่น้องฟัง มาบัดใดก็เฮ็ดกบอยู่บวกนี่สู่เที่ยเด้ปุ้ย
ใส่
พิจารณาเบิ่ง
ปลาสิบ่เน่าบ่ตายติ
บ่ตายติ แต่กบมันยังมาอยู่ได้
น้ำบ่เจาะจั่งซี้
เออ
ย้านปลามันตายแหมมันเน่า เอาลองดู
นั่น กบอยู่รอนี่ติ มาแถวนี้กบใหญ่ขึ้นมากิน ฮะ นั่นละ บ่ต้องเอาอันเอาอันไม้สับไว้เลย ไม้เสียบไว้เลย เขาตาหลุมบ่
บ่รู้เต็งไว้ก็ได้เนาะนำคูบ่ก็ดอกสิใหญ่ปานใดกบ
ติ เฮ็ดเป็นตัววี
เอ้า
<laughs> เสียบลงไป ฮะ นี่เด้นี่เด้ไม้ไหม เฮ็ดอยากติเว้ย อยู่กลางหัวทางนี่จ้ะ หัวทางเขาเถียงนา
เอ้า บ่มีเด้อ
จักอันเลยปุ๋ยเฮาใส่อยู่นี่
มันสิหกติ
หกติ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดหลังแล้ว เจ็ดหลังแล้วจ้ะ อันนี้เขามีปลานี่เด้บัดนี้ปุ๋ย ปลาคอ ปลาคอกระดินดีคือกันล่ะ อีกตัวหนึ่ง อันละ ไปของทางน้ำไหลนี่ล่ะ เอาขวดไปหม้องหั้นเลย เอาให้มันลงทางน้ำไหลเลยไปไงไปเออยาวจั่งซั้นล่ะ ขวดให้มันเป็นสีน้ำๆกลางๆจักหน่อย มาใส่ออกมาบ่สิว่า
ครับพี่น้องวันนี้สูตรปลาแดกแม่มันสินลุยเองครับบัดนี้ ปลาแดกสดๆหอมๆถ้าปากไปปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัวที่ว่าเดิโน่งดีคักขนาดพี่น้องเอาลองเบิ่งครับหามันเข้าบ่ถนอมว่าเข้าอันนี้ก็ต้องที่เข้าคือกันล่ะ
เอาทาปากไว้
โอ้ยโน่งคักขนาดพี่น้องเอ้ย
คักบ่
ใส่ตำหุ่งคักเลยเนาะ โอ้เบียกยางน้ำกลนเลยพี่น้องคักขนาดของปลายหญ้าซูนปลายเดียวเท่านั้นละ ติดมือเลย
ไปควงแหวงสิเนาะ
นั่นแหละอันเดียวเขาจะเข้ากล้องได้ นั่นละจัดไป เอาเต็งเราอย่างน้อยนะขี้ดิน นั่นละ ว่าแต่อย่าบายกล้องเด้อกูได้บายบ่นั้นบอกบ่นั้นได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกะกันบัดนี้นั่นละเตียงซ้ายเตียงขวาหากบโดดมันสิพาเอาอันนี้ไปนำเด้
เดี๋ยวหาแนวสักกัน
เอา ไปครับพี่น้องไปใส่สองอันแล้วเด้อครับพี่น้องสูตรปลาแดกครับ บรรยากาศครับพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาครับป้าเขาครับเสียวสูมสูมหัวใจแท้ได้เกี่ยวแท้ละพี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่เกี่ยวได้เกี่ยวหน่อยก็ได้เกี่ยวหลายละครับบาดนี้ โอ้ยสูนยอดเดียวถือปลาแดก <laughs> คักขนาด ไปเรื่อยๆครับพี่น้องตามก้นไป มองได้เหม็นมองหันตรงพ่อผู้ใส่ครับไป เหม็นช่วยชนไปแล้ว เอาผู้ใดมาลักก็บ่ขึ้นยากหรอกพี่น้องน้ำดมมือเอา ผู้ใดมาลักเงียบบ้าวปุยกับแม่มันสินจำได้ง่ายๆเด้อเป็นหยังที่น้ำดมเอาพี่น้องเอ้ย หันกบบ่ถือหรือว่าถือกินเหม็นหรือว่านี่แงบเสีย หาน้ำดมมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปตามคุณไปเรื่อยๆครับพี่น้องบรรยากาศอุ้ยสวงยามมื้อแลงครับพี่น้อง
ไปเลาะๆไอ้ปุ้ย
ตะเว้น ตกดินแล้วล่ะ
ไปเลาะๆภูมินี่ไปหาเที่ยวกบใหญ่
ไป เบิ่งอยู่น้ำปลาเลยพี่น้อง
แต่มันนี่ทุลือที่เห็นได้หรอฮะ
นั่งฟ้อนอ้อมกันพุ่นแล้วเทิงนั่งเทิงฟ้อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง มาเด้อยุงเทียบยุงไข่ครับเมียงนอกเมียงนาชินฮอดบ้านบ่ กลับขึ้นมาตั้งหลักจังไปสู่งานใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาบ่าวปุยจูพักครับเป็นกำลังใจเด้อสู่ขู่สู่คนละครับ รักษาเนื้อรักษาตัวหลายๆโรคโควิดพี่น้อง แม่สิมาสุขภาพแข็งแรง ไปครับพี่น้อง นั่นละเอายัดไว้หันละ นะนงๆ ใส่นี่น้ำเนี่ยได้บายแล้ว นั่นละโอ้ปลาเค็งมันจะสีกแสบพี่น้อง
บ่เคียงติ
ปลาเค็ง
ตอนบักยาวเนาะ สายลุยเด้พี่น้อง
ปลาแดกนุ่งครับพี่น้อง
จกไปจกมารวยปากบับ
ระวังกลางปากมือเด้อ
ถ้าปากไว้
ไป
เขาดำเลย
เอาละมองดูตัวอันปลาแดกหน่อยใส่ผ้าเด้อ อัศจรรย์เลยเด้อพี่น้อง อ่ะถ้าเขาใส่ผ้าตัวนี้มันนี่ดอกอิหยังก็ได้
บ่หาตานั่นมีน้ำดอก
โอ้จุเอ้ยจังซั่นละสุดยอดแล้วนั่นละ
บ่หาแต่มีน้ำยากเพราะว่าปลาแดกมันบ่ดิ้น
ตุละตุละ
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะบ่มีหลักก็ได้ดอก
อ่ะ บ่เป็นหยัง นำไปเปียงบ่ยากนำหาง่ายครับพี่น้องนำไปฮอดไสก็ได้ไปครับอันที่สองนำไปอีกครับพี่น้องนำไปเปียงมานำอีหลีสิกินปลาแดก ไปครับนี่ล่ะกบไงมันอยู่หม่องป่าๆหม่อง หากินง่ายๆนี่ละ นี่ละหม่องเป็นแปลนมื้อนั้นมาไต่นั่งเฮ็ดจูดกูดนั่งเฮ็ดข้าวเม่าอยู่นี่ตาเหลี่ยมมาบๆมัน
ไข่มดแดงก็อยู่นี่
ห่วยมันสิกินง่ายแต่ยองใส่ปลาแดกนี่เพียง <laughs> สมกับเข้มที่พวกเขากันครับปัญญังที่พี่น้องเอ้ย อาหารสุดท้ายครับพี่น้องลุ้นกันเด้อมื้อเช้าครับสิได้บ่ได้หรือสิมานบ่มาน
มันเมื่อ10 อัน
หรือสิยากไกล
ฮะ
ไปแล้วโดดลงไปแล้ว ไม่ได้สิมานแต่หัวปีซะเนาะ
เอาเด้อนี่เด้อปลาแดก
เห็นว่าทางเขาสิซอบอยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ละเอาเนี่ยปลุกหน่อยจังหยาเนี่ยเอา
บ่ปลุกดอก มันสิเดี๋ยวเห็น
เอาคู่นี้บ่มีปกดอกพี่น้อง
<laughs> ล้างไว้นี่ล่ะให้มันหอมๆนี่ล่ะ
จังได๋เฮามื้ออื่นเช้าติ
ถ้าเทียมมันมาทางนี้ มันมา มันสิเขากินไสนอ โดดมาข้างๆโดดไปข้างนั่น โดดไปข้างนี้พี่น้อง
โอ้ย
นี่เด้ปองเขาว่าสิเขาบับเข้าไปนี่
โอ้ยเหม็นปานนี้เขาบ่นอกกูว่าเด้อสิว่าได้ติ
เอาอันตามเหมือนสัญชาตญาณมันมักของจังซี่ล่ะ
ของเหม็นว่าแต่เหม็นแสบโลด
แม่น แต่ว่ามีปลาแดกเห็นเลยฮะ
นี่
ปลาเน่าอันนี้ว่ามีปลาแดก
บ่ยาก <laughs> ลูบซ้ายลูบขวาทาปากแงบตัวใดเขาบ่ได้เด้ตะขาเขาก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ไปเอา ขนาดล้างแล้วยังน้ำดมอยู่ อ่ะ
ไอ้ปุ้ยก็ได้เนาะ
นี่ เอาจังได๋ก็พ้อกันดีครับพี่น้องตอนเช้าๆหรือว่ามื้อเช้าครับหรือว่าตอนซุ่มเล้าครับพี่น้องว่าลุ้นกันเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องมันสิได้บ่ได้ จักสิหมานบ่หมานครับมันสิยากไก่ตีวัยรุ่นแต่ว่าไก่บ่าวปุ้ยไก่แม่ไข่เรียบร้อยแล้วหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ
ของแท้ต้องมีหนอนพี่น้อง
เจ้าของ
มีหนอน
เอาล่างไว้หามันถืออีหลีพอได้รักษากระปุกนี่ไว้หรือว่าทองคำหมดเด้หันกบเขาพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น เขาอีหลีเด้ปุ้ย คันมันเขาอีหลีเนาะ บ่เคยลองจ้าเทื่อสูตรนี้
สูตรใด
นี่ล่ะสูตรปลาแดกนี่ล่ะ
บ่าวถนอมว่า
แม่น จังไดกับถ้าเบิ่งกันลุ้นกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องสิพอได้ป่นได้แจ่วให้บ่าวปุ้ยจุผักบ่เด้อจ้ะ ไป
อ่ะแต่ก็ได้ จะพึ่งว่าได้ปุ่นได้เกี่ยวพันได้อยู่
มื้อเช้า บ่หาเทื่อได้ป่นได้แจ่วสิได้บ่ซั่นเดะ
เอา ไปลูกกันมื้อเช้าครับพี่น้อง